จ้าวันนี้พามาดูน้องมีนกับน้องไม้ระบายสีนะคะ วันนี้พาคุณแม่ไปหาหมอ ป้าหมอปริ้นรูปมาให้ น้องมีนกับน้องไม้ระบายจ้า ก็เลยมาระบายให้ป้าลุงดูค่ะ มาดูกันเลย จ้า <laughs> ขอบคุณป้า
อันนี้มันจะได้กินเลยอ่ะ
ขอบคุณป้าก่อนลูกคนเก่ง <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้มันยังไม่สุกอันนี้ปอกกินได้เลยเนี่ย
จ้า จ้า
ถือดีๆลูก
ขอบคุณค่ะโอ้ป้ามะม่วงมาให้
บ๊ายบาย
<laughs> ป้าป้าไม่ได้ยิน
ป้าจะป้าไหน
พอดีป้า
บ้านบ้านแรกบ้านแรก
พอดีป้าข้างบ้านเอามะม่วงมาให้จ้า นี่ นี่ ลูกใหญ่เลย ใหญ่มากเลยจ้า
ทุกคนอย่าชอบ
อืม นี่ค่ะมะม่วง คุณป้ามาให้เมื่อกี้ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ดูดิหนูระบายนะมีคิดที่หลายสีมาก
ใช่ นี่เอามาให้ตอนแรกนี่เลยจ้า สามลูกเบ้อเริ่มเลยแล้วเอามาให้อีก
ก็เป็นสีลูก
อืม เดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนปอกกินกันนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ย น้ำลายไหลเลยอะ
หนูอยากกินด้วยดิ
อืมอืม
ของแม่
ป้าเอามาให้อีพ่อ ป้าเอาลูกที่ซุกกินได้มาให้ ซุกเลยนี่หอมเลยพี่ หอมด้วยเด้พ่อ อันนั้นต้องไว้จักสองวันสามวัน
เอา
อืม หอมเหมือนอันนั้นเลย หอมเหมือนมะม่วงแรดกลิ่น เนี่ยกลิ่นเหมือนมะม่วงแรด มะม่วงแรดน่ะ เวลาสุกเนื้อจะไม่เละ อุ้ย หอมเหมือนมะม่วงแรดเลยป่ะ อืม กินกับข้าว แซ่บปลาล่ำเลยแหละ
ป้าดูดูตรงนี้ดิจ้ะ
เอ้ย เอาสวยๆนะลูก เดี๋ยวไปให้ป้าหมอดูวันผ่าน้อง
แม่หนูทำไปหลายสี
อืม เดี๋ยวเราคลอดน้องวัน
หนูจะเอาให้พ่อดูพ่อดูนี่หายไปไหนเนี่ย
พี่ลุยถ่ายเองคลอดวันศุกร์เองคลอดปุ๊บ
ไม่ดูลายสีพี่ดิ
วันเสาร์ตอนบ่ายถ้าเพิ่นปิดคลินิกถึงวันผักกาดไปเยี่ยมเชื่อบ่
เอ้า เย่อ้าวเกียร์สุด
สวยค่ะ
ไม่ดีนะ
อุ้ยหอมเดี๋ยวเราปอกกินกันตอนเที่ยงกับพ่อเนาะ
แต่ไม่สวยนะ อย่าพูดว่าอย่าปอกเกนกับส้มตำเลย
อืม กินกับส้มตำ โอ้ลูกอะ
ส้มตำมะม่วง
ลูกก็อยากกินส้มตำ อะไรล่ะพ่อนะ อ๋อมีขนมอยู่เด้อ ให้น้องเอานั่นใส่ไว้ อืม
เสร็จแล้วไปซื้อส้มตำ
อืม เดี๋ยวระบายสีเสร็จ
ไป
ห้าโมงก็ไปซื้อรถพ่อ
พ่อห้ามโมงยังเนี่ย
จะได้กินข้าวใกล้ๆห้าโมงก็ไปกับพ่อ
หนูจะไปพ่อแม่หนูไปด้วย
เดี๋ยวยังไม่ถึงลูกเพิ่งสี่โมงยี่สิบ ใกล้ๆห้าโมงก็ไปกับพ่อ พ่อจะได้กินข้าวแล้ว
ทำไม
อืมพ่อจะได้ไปทำงาน
แล้วห่อข้าวไปไหมเนี่ย
ไม่พ่อกินไปเลย
ไม่ใช่ห่อข้าวไปกินตอนเช้าได้เผื่อพ่อมีโออะ
ไม่รู้ว่าพ่อมีไหม ถ้าพ่อก็จะพกขนมพกไอ้นี่ไป
นม
พกมาม่าไปบ่ล่ะเพื่อมีโอมีไอ อืม อืม
น่าแต่หนูก็ระบาย เอาเอาสีระบายระบายสายสีก็เสร็จ
เออน่ะโอ้เจ๋งทั้งพี่ทั้งน้องเลย ปาติโท
แต่ของหนูจะเป็นสายลุง
ใช่ โอเค
สวยสายลุงเสื้อสีชมพูเด้อสีชมพูเข้มเด้อ
อืม เดี๋ยวน้องทำเองลูกเดี๋ยวน้องทำเอง
น้องมีทำ
เอาไปให้ป้าหมอดูวันผ่าคลอด
แล้วอันนี้ระบาย
อืม
อันนี้ใครระบายอ่ะ
ไหนลูก อันนี้ก็พ่อหลุย เอ้ยพ่อหลุยไป
พ่อ
หนูก็ได้ หนูแหละระบาย เพราะน้องมีสองตัวใหญ่แล้ว พี่ไม้ได้สองตัวเล็กแล้วก็ระบายตัวใหญ่
นี่ระบาย
ไว้ระบายวันหลังก็ได้ระบายสองตัวนั้นให้เสร็จก่อน
หนูมีสองอันอยู่ระบายด้วยการระบายเป็นสีเขียวไหมล่ะ
เออ ใช่
แม่หน้าใครใหญ่หรือหน้าใครเล็กผิดหน้าเมโลดี้กับคุมโลพี่ใหญ่เล็กมาก
อืม อืม
<laughs> อันนี้หน้า
อืม
ใหญ่เริ่มหัวก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่
อืม
คุมโลอะไรใหญ่ขนาดนี้ ได้อยู่ แต่ถ้าปลาเขาเป็นสีน้ำให้เลย
หนูเอาสี
น้องมีระบายให้คุณครูอะไรดูคะ
คุณครูนิว
ให้คุณครูอะไรดู
อยู่เกี่ยวเอ้ย
คุณครูนิว
กี่เกี่ยวเอ้ยกี่เกี่ยวนอนเป เมโลดี้หัวคุมโลกับเมโลดี้
เอ้ยสวย เห็นไหมล่ะ เวลาคุณครูส่งไปแข่งขันต้องแบบนี้นะ
มองดีๆว่ามันอยู่ตูดไหนตูดไหนเครื่องมีน มันไม่ตรงตูดเลยนะเนี่ยขอสีชมพูเฮ้ย แต่ถ้าสีน้ำมันว่า เซอร์ก็ป่าเซอร์วีแดงไง คือคือแดง
สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม สวยยังวะ
มีสวยไหม
ไม้ก็สวย มิ่งก็สวยยังวะสวยคนละแบบไม้สวยแบบคนระบายเป็นมิ่งก็ระบายแบบ ยังว่าลูกเองโอเคเลย น้องมีน้องไม้น่ะ ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ
แม่ครับอันนี้มัน
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าให้พี่ไม้เหลาให้ลูกกบให้พี่ไม้เหลาให้แม่ถือกล้องอยู่
ไม่ตู้ไม่เป็นไร
พี่ไม้เหลาเป็น
ไม่เป็นไรก็ใช้อันอื่นไงสีชมพูนี่ก็มี
เหลาสีเป็นละเด้พ่อ อืม ยี่ได้ให้พ่อล้างกาน้ำร้อนให้เด้อ
ฝั่ง ฝั่งฝั่งละอันไงน้องมีก็ระบายนี้ได้
ล้างเช็ดเพราะว่าการน้ำร้อนต้องได้ไว้ไปเสียบ เดี๋ยวนี้ล้างขวดนมคนหน่อยเด้อพ่อ
อันนี้ไม่ใช่ชมพูนะอันนี้ไม่ใช่ชมพู
ไม่
ชมพูพี่กับชมพู
อืม เดี๋ยวน้องก็จะเดี๋ยวประมาณ
มอง
วันที่ก่อนจะไปน้องก็จะล้างขวดนมตากไว้แล้วเสร็จก็ น้องก็จะได้เอาใส่กล่องไว้แล้วก็จะพกไปขวดนึงไว้สำหรับเพื่อรับลูกกินน้ำฟามาอะไรแบบนี้นะ
ไปกันเลย น้องรีดนมน้องน้ำมนต์ได้จุกนมให้
อืม แม่จะได้เตรียมแพมเพิร์สไปด้วย เตรียมแพมเพิร์ส เตรียมผ้าห่อตัวน้อง เตรียมผ้าอ้อม เตรียมชุดลำลองน้องไปชุดหนึ่ง แต่เขามีให้เลยลูกจะเตรียมของเราไป
ทำไมอ่ะ
พวกหนูก็จะได้เตรียมเสื้อผ้าไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวถ้าพ่อไม่มีโอเยนนี้พ่อกลับมาซักปุ๊บ แม่จะได้เตรียม
พ่อดูดิ
ชุดไหนที่จะเอาไว้ใส่ที่โรงพยาบาลก็ไม่ต้องใส่อยู่บ้านนะลูกพับไว้เลยเข้าใจไหม
แม่ดูดิ หนูจะเลิกเสร็จแล้ว
ถ้าจะเอาเอี้ยมไปก็จะได้พ่อซักเอี้ยมไว้ไปใส่เออ
เอียง
เดี๋ยวให้พ่อซัก
แม่ดูดิ
กับเสื้อแขนยาวสีขาว
อืม
หนูระบายเลยไหม พี่จะระบายตัวคู่โมโลเป็น สี
เอี้ยมชุดหนึ่ง
ที่จะเราจะ
กางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง กางเกงขายาวตัวหนึ่งก็ได้น้องไม้โอเคไหม
ฮะ
สามวันเอาเอี้ยมชุดหนึ่ง กางเกงยีนขาสั้นตัวหนึ่ง กางเกงขายาวตัวหนึ่ง
อืมแล้วชุดสำรองอ่ะกระโปรง
เกงยีน เกงยีนขาสั้นก็เอาตัวที่แม่ซื้อให้ใหม่เมื่อวานไปโอเคไหม
อืมแล้วกางเกง
พ่อดูดิ
อืม
ขายาวอันเป็น
สวยสวยโอ้ลุงสวย
เอออันเป็นเพจคนละตัว
เท้าของคิตตี้ล่ะลูก
น้องมีนก็เอาขาสั้นไปสองตัว
เออ สวย
น้องมีนเอาขาสั้นไปสองตัวนะ ขายาวหนึ่งตัว
แม่ดูดิหนูระบายแม่หนูระบายเลยไหมเนี่ย
แล้วก็เอากระโปรงไปเผื่อฉี่เผื่อเยี่ยวแตก อู้สวยมากเลย น้องมีนก็สวย พี่ไม้ก็สวย เดี๋ยวส่งให้คุณครูดูเนาะ
ส่งให้ป้าหมอด้วย
อืม ส่งให้ป้าหมอดูด้วย ถือไปด้วย
ถือก็
ถือไปให้ป้าหมอดูด้วยวันนั้น
ป้าหมอจึงได้บอกชมว่าโอ้
อืม
คุณน้องเมย์สวย
นี่
อืม ถ้าตั้งใจมันสวยหมดเลยลูก
ฉันไปแล้วเคิร์ดหน่อย เออเออ เออ เราทุกครั้งแต่ฉันจะหาอยู่ ฉันไม่ได้รักเธอ แต่ฉันไปแล้วเชอรี่แต่จะบอกว่าไม่ได้ คือฟ้าเป็นของเธอนะ แต่แต่ใจของฉัน
อีจะได้ให้พ่อดูชื่อลูกได้ปะเนี่ย
แล้วเนี่ย คุณ
คุณหมอบอกว่าทำไมถ้าไม่ถ้าไม่
แม่ดู
ค่ะสวยถ้าไม่ให้น้องชื่อมาร์ททำไมไม่ให้ชื่อมาสโลคุณหมอบอก น้ำมนต์ก็เป็นน้ำคุณหมอบอกเป็นน้ำ
ดูดิสวยไหม มันเสร็จแล้ว
สวยค่ะ อ่ะระบายอันนี้สิลูกเมโลดี้สีชมพู
ตรงนี้ล่ะ
ระบายลูกเขาให้ระบายหมดเลยตรงที่เป็นขาวๆคือเป็นขอบดวงใจหนูจะระบายสีอะไรก็ได้เป็นหัวใจ
ไม่ใช่ขอบเรือแต่มันคือกระดาษแบบนี้
ไม่แบบนั้นต้องระบายค่ะพี่ไมค์มันถ้าตุ๊กตาอยู่ในกรอบที่เขาทำไว้เราต้องระบายกรอบข้างใน
อ๋อค่ะ
นั่นเลยถ้าหนูไปแข่งหนูต้องระบาย
หนูจะระบายกระ
แล้วหน้าคู่โมโลล่ะหนูจะเอาสีอะไรก็ได้ไม่ต้องปล่อยขาวก็ได้ลูก
กระต่ายลาปตี้นะ ฮะ
ค่ะหน้าคู่โมโลกับหน้ากระต่ายเมโลดี้หนูระบายสีเนื้อก็ได้
แต่หนูระบายแต่หนูระบายแม่แม่แต่แต่หนู
แต่หนูไม่มีเศษ
ไม่เป็นไรลูกต้องระบายถ้าปล่อยแล้วมันจะโล่ง
ระบาย แม่แต่หนู แม่แต่หนูจะระบายของกระต่ายมาดูที่มัน
แต่ว่าถ้าคุณครูส่งไปแข่งหนูต้องระบายหน้าด้วยนะไมค์
มันหัวใจนะ ฮะ
ถ้าครูส่งไปแข่งหนูต้องระบายหน้าด้วยนะ หนูจะปล่อยขาวไม่ได้ลูก
แม่ กระต่ายมันตัวเตี้ยไม่ต้องระบายเนาะ
ระบายสิไม่ระบายเหรอลูก
หนูหนูเหมือนนะ
ไหนของพี่ไมค์ลองยกขึ้นซิของพี่ไมค์ถึงไหนแล้วลูก
ยังไม่ถึงไหน
อันนี้น้องมีนยกให้ป้าลุงดิของน้องมีนยกดู นี่ของน้องมีนค่ะป้าลุงเสร็จหนึ่งตัวแล้วคิตตี้โอเค อ่าต่อไปรอพี่ไมค์
คิตตี้
อืม
คิตตี้หรือคือคือมันหรอ
อืม
นะ
เนี่ยเอาเกงไปสองตัว ตัวน้อยโพดมันไม่มีไซส์ใหญ่ใหญ่สุดเท่านี้แล้วแม่ซื้อให้ ใส่ได้อยู่มั้ง อืม น้องมีนเอาชุดนี้ไปด้วยไหม เอาพี่ไม้ระบายค่ะ เอาพี่ไม้ยกให้ป้าลุงดูก่อน
คุณหมอบอกว่าเอาแค่สามครั้ง
อืม
เอาพอ
พี่ไม้เขาเจ้าเอียมเอากางเกงยีนขาสั้นแล้วกางเกงยีนดาว แล้ว
เฮ้ย
แล้วก็เอาชุดลำลองไปเผื่อชุดหนึ่ง
ชุดลำดาวของหนูไปกับลุง
โอเคไปชุดหนึ่งของน้องมีก็สามวันสามชุด
ของโขของหนูจะไปชุดลำลองและกางเกงยีน
อืม
ขายาว เฮ้ย
มันมีจะใหญ่ๆของพี่ของพี่ไม้ให้ให้ป้าลุงดูก่อนถึงไหนยกก่อนยกก่อนน้องไม้ขยับหันหน้ามาทางนี้ลูก
ว่าอย่าเตะพี่ดิ
พี่ไม้ขยับมาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางกล้องแม่นี่ลูก
อืม
อืม อืม คลิปนี้จะลาไปก่อนนะคะป้าลุงของพี่ไม้เหลือนิดนึงก็จะเสร็จแล้วแล้วพี่ไม้ยกโชว์ป้าลุงก่อนลูก ยกโชว์ป้าลุงก่อนค่ะ
อยากรอให้มัน
น้องมีนอย่าคว้างนะอย่าคว้างแว่นตา
แม่มันใกล้เสร็จแล้วรอก่อนนะคะป้าลุง
อ่ารอก่อนนะคะป้าลุงใกล้เสร็จแล้วค่ะ ป้าลุงรอน้องมีนน้องไม้แป๊บนึงนะเดี๋ยวคลิปจะยาวไม่เอาค่ะไม่ทำแบบนั้น อ่ะเหลือตรงกลางๆอ่ะตรงขาน่ะลูก อ่ะน้องไม้รีบระบายค่ะ
สองแบบอันนี้อ่อนอันนี้เข้ม
อืมอืม
ไอชิม
จะได้ไปซื้อกับข้าวกับพ่อ
อะไรกันเนี่ย
อืม
จะไปเซ็ตข้าวก็เดี๋ยว
ใครจะไปซื้อกับข้าวกับป้าป๋าเนาะโอเค
อย่าเพิ่งสิ
ยังไม่ไปหรอกลูกยังไม่ถึงเวลาอู้อันนั้นเลยเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนั้นอ่ะมาให้ดูอ่ะหยิบของน้องขึ้นด้วยลูกหยิบของน้องขึ้นด้วย
เออ
แต่ว่าถ้าไปแข่งขันต้องระบายหมดนะลูกนะ
อ้าวเรื่องอะไรน่าเดียว
ไม่เป็นไรอันนี้หนูไม่ระบายไม่เป็นไรแต่ถ้าไปแข่งขันหนูค่อยระบายอ่ะหรือหนูจะเอาหน้าสีเนื้อเอาหันมาแต่ว่าถ้าไปแข่งขันน้องไม้ต้องระบายนะอันนี้ของน้องไม้ค่ะของน้องไม้เสร็จแล้วค่ะป้าลุงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะอ่ะสวัสดีค่ะแล้วลูกสวัสดีค่ะอ่ะโชว์เออ
อืม ได้